ที่ตะกี้เขาถามอ่ะคืออาจจะฟังดูเบสิกแต่ว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะมาก แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราบอกว่าเราไปปฏิบัติธรรมหรือเราไปไปบวชมันแปลว่าฉันต้องนั่งสมาธิได้เป็นชั่วโมงเหรอมันแปลว่าฉันต้องสงบเหรอมันแปลว่าฉันต้องไม่คิดอะไรเหรอซึ่งไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างนั้นเลยการที่ทำอะไรอย่างนั้นแล้วมันนิ่งแล้วมันสงบมากๆเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ไม่ใช่เป้าหมายในการบวชไม่ใช่เป้าหมายในทางพุทธศาสนา
อืม อืม
เพราะว่าพระอาจารย์เขาบอกใช่ไหมสมาธิสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างจะยกของจะมัดถุงจะอะไรเงี้ยถูกไหม
ครับ
นั่นแหละคือใจความสำคัญมันคือตรงนั้นสมาธิมันแปลว่าใจที่เราตั้งมั่นอยู่กับอะไรสักอย่างตั้งมั่นอยู่กับการมัดถุงเนี่ยใจก็เป็นสมาธิละอืมแต่การที่มันสงบมากๆเว่อร์ๆอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเขาเรียกว่าเข้าฌานแปลว่านิ่งอยู่กับอะไรอย่างหนึ่งได้แบบนานๆไม่ไปไหนเลยนานมากเลยไม่ไปไหนเลยอืมเรียกว่าเข้าฌานซึ่งฌานไม่ได้แปลว่าปัญญาและไม่มีความจำเป็นที่ต้องเกิดปัญญา
อืมครับ
อืม ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เกี่ยวเลยเลยเดี๋ยวก่อนจะไปถึง checklist เนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเนาะอ่าแปลว่าเรานั่งสมาธิหรือทำอะไรก็ได้ในชีวิตประจำวันแล้วมันเกิดความใจที่มันตั้งมั่นอยู่กับอะไรสักอย่างชั่วขณะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออมันสงบได้ละแค่นี้พอสมมุติเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็อารมณ์ประมาณว่าเจอหน้าเจ้านายใช่ไหม
ครับ
โอ้ยด่ามาอีกอะปื๊ดเลยปื๊ดขึ้นเลยถ้าเราเป็นคนที่ฝึกสมาธิเรื่อยๆอ่ะในชีวิตประจำวันเรื่อยๆเราจะมีอารมณ์ประมาณว่าหนึ่งสองสามปึ๊บหยุดแล้วหยุดได้ด้วยเครื่องมืออะไรสักอย่างที่เราถนัดเช่นเราถนัดกับลมหายใจเออโอเคเว้ยมันพอเบาลงนึกภาพออกใช่ไหม
ครับ
แค่นี้พอแล้วสมาธิในระดับนี้เพียงพอแล้ว
อืม
แล้วเราสิ่งที่ทำได้แล้วไม่รู้ตัวที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือการรู้สึกตัวเนี่ยอันนี้ประเสริฐที่สุดแล้วอาบน้ำรู้ว่าอาบน้ำขี่มอไซค์รู้ว่าขี่มอไซค์กินรู้ว่ากินสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรเจริญและต้องทำให้ได้มากที่สุดอันนี้ดีที่สุดแล้วจริงๆแล้วอ่ะประเด็นคือมันต้องได้อันนี้ทำสมาธิไม่ได้ไม่เป็นไร
นี่ผม ได้ไหม อันนี้ผมได้ไหม
อืม
นั่นแหละใจความสำคัญของมันก็คือการมีสติรู้ตัวรู้ว่าเราทำอะไรรู้ว่าเราขยับรู้ว่าเราคิดรู้ว่าเราชอบรู้ว่าเราโกรธรู้ว่าเราขี่มอไซค์นี่สำคัญที่สุดแล้วอันนี้คือสาระสำคัญของมันเลยคือรู้อยู่กับปัจจุบันอืมแค่นั้นเราจบ
อันนี้ดี
ครับ
อะไรไม่รู้ที่เหลือถ้าพูดไปหรือไม่จำเป็นต้องพูดหรือในอนาคตไงไม่รู้ช่างหัวมันให้หมดในชีวิตขอให้ทำอย่างนี้ให้ได้ตลอดรักษาไอ้ตัวรู้เนี่ยให้ได้มากที่สุดบ่อยที่สุดหลุดไปแล้วช่างหัวมันแต่ว่าพยายามรักษาแล้วก็มีสิ่งนี้ให้ได้เยอะที่สุดสิ่งเดียวในชีวิตพอแล้วชาตินี้อื อย่างอื่นไม่รู้ช่างมันใครพูดภาษาอะไรอะไรปิดๆฟังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย ไม่ต้องรู้ก็ได้
ขุดพบกับปิติ ครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเอ่ออ่าอ่าอันอันนี้อาจอาจจะเข้าใจอ่าว่าไม่ต้องโทษตัวเองขนาดนั้นสมมติว่าถ้ามันถ้ามันแบบเราออกนอกลู่ไปสักพักระยะยาวๆแบบเนี้ยครับ
อืม ก็รู้ตัว ก็พยายามรู้ตัวแล้วกลับมาให้ได้ บางทีมันก็ต้องไปชาร์จตัวเองบ้างอะไรบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค แต่ขอให้ยึดสิ่งนี้ไว้เป็นเขาเรียกเป็นสรณะเนาะของชีวิตตลอดชั่วชีวิตเลยคือขอให้รู้ตัว ทำอะไรก็ได้ขอให้รู้ตัว
ครับ
อืมแค่นั้นเลยแค่นั้นประเสริฐที่สุดละที่เหลือช่างหัวมัน
ครับผม
ยอด
ครับไอ้จอน
เท่ อันนี้ถือว่าเท่แบบที่พี่บีบอกคือน้องปอทำได้โดยที่ไม่รู้ตัวเนาะ
เท่ อันนี้ได้ ไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยแหละมันมันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วขอให้ให้ทำอย่างนี้ให้ได้สมมติเดี๋ยวเราขยายต่อแล้วกันเนาะที่ตะกี้อุตส่าห์พูดไว้